สวัสดีค่ะ ภูพิค เมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ในวันนี้เรามีสูตรสครับผิวเพื่อเร่งให้ผิวขาวเร็วทันใจดูดีมีออร่ามาฝากนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะ และวัตถุดิบก็หาง่ายๆนะคะ จากก้นครัวเรานี่เองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันในคลิปนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ภูพิค เมืองหละปูนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะ ไปชมกันค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีมะนาวค่ะ มะนาวนะคะ ก็จะมีกรด เอ เอช เอ นะคะ ที่จะช่วยทำให้ผลัดเซลล์ผิวค่ะ ทำให้ผิวกระจ่างใสและมีวิตามินซีสูงนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นนมสดนะคะ นมสดรสจืดค่ะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ และวัตถุดิบสุดท้ายของเรานะคะ ในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ตัวนี้เราก็จะใช้แค่นิดหน่อยเองนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่นมลงไปในชามผสมนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ ประมาณปลายช้อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็บีบมะนาวใส่ลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สูตรสครับผิวของเราสูตรนี้นะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกไปนะคะ และช่วยทำให้ผิวใหม่สม่ำเสมอกันนะคะ พร้อมให้ความชุ่มชื่นให้กับผิวค่ะ เพราะว่าจะได้มอยเจอไรเซอร์ชั้นดีจากน้ำนมเลยนะคะ แถมยังได้วิตามินซีอย่างสูงสุดด้วยนะคะ แนะนำนะคะให้ใช้ในช่วงยามค่ำคืนนะคะ เพราะว่าจะได้ประโยชน์จากวิตามินซีอย่างสูงสุดเลยทีเดียวค่ะ วิธีใช้นะคะ ใช้สำลีแผ่นหรือผ้านุ่มๆนะคะ มาชุบส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นเราก็ขัดผิวอย่างเบาๆนะคะ ประมาณสักสิบนาที จากนั้นเราก็อาบน้ำตามปกติค่ะ ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์หรือว่าครีมบำรุงผิวได้เลยนะคะ ในสูตรนี้ค่ะ แนะนำให้ใช้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ได้เลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ จะได้มีผิวที่ขาวใสกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอาลำพูนเนอเจ้า